วิ่งทันลูกฟุตบอลได้ไงแม่บอกให้ลดหุ่นลดหุ่น บอลเจ็บหลัง มียาแก้ปวดกินไหม โค้ช บอลนี่เจ็บหลังมากเลยไปหาหมอ เอาไปหาหมอ หมอที่อยู่ที่นี่เนี่ยเขาจ่ายยาโดยไม่ต้องเสียตังค์ไม่เสียตังค์สักบาท คลินิกเนี่ยตรงนี้ ถ้าถ้าหนักหนาไปต้องพึ่งหมอเลยนะลูกนะ ยามีไหม แม่จะซื้อยามาให้เยอะแยะมากมาย ต้องดูแลตัวเอง ในปีนี้ก็ต้องประกวดให้ชนะ กันต้องรู้เรื่องโตแล้ว ขึ้นปวชสองแล้วต้องรู้เรื่องโซดา เอ่อไหนล่ะไอ้ที่มีผู้สาวนี่นิวอยู่ไหน นิว มีผู้สาว ล่ำรอด วันนี้เนี่ย แม่หา ผู้หญิงที่ชื่อณัฐฐาอยู่ไนจีเรียบริจาคค่าอาหารให้ล่ำทั้งเดือน นะโอนไปให้พระอาจารย์เรียบร้อยแล้วขอบคุณครับหรือยังลูก ขอบคุณครับอืมต้องขอบคุณต้องดีใจกับเพื่อนนะคะลูกเพราะว่าบางครั้งเนี่ย ครอบครัวไม่ทันอย่างเงี้ยหรือเดือดร้อนอย่างแสนสาหัสอย่างเงี้ยแม่ก็จะช่วยเหลือในกรณีนี้